Present present
กี่นิ้วคะ
พี่เจี๊ยบค่ะ ค่ะ
สามแก้ว
เดี๋ยวเราตกว่า
ขอรับกวนหนึ่งแก้วได้ไหมคะ แก้วโอ้ย
โอ้ ย
ขายดีอะค่ะ
โชว์เต็มโชว์เต็มโชว์เต็ม
ร้าน ร้านนี้ขายดีมาก
ห้าแก้ว
ขายดี
ค่ะ
ครับ
มากเลย
โอ
มาโชว์
ค่ะ
้
เต็ม
วิธีการเปิดโซจูนะคะแล้วก็
บิดขวดปากเบี้ยวหรือเปล่าคะ
เสียงเสียงเสียงเริ่มดังนะครับเดี๋ยวเฮียมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียมาบดเจี๊ยบอีกล้านหนึ่ง
เฮียเฮียนั่งใกล้กระทะมากหน้าแดงหมดเลย
ใครหน้าแดงพี่เจี๊ยบเหรอ
เดี๋ยวจะชนมีชนอีกล็อตหนึ่งแล้วนะคะเฮีย
สาเหตุที่เจี๊ยบไม่อยากจะชงทีเดียวหลาย ๆ แก้วนะคะ มีแค่เหตุผลเดียวค่ะคือจำไม่ได้ว่าแก้วใครเป็นแก้วใคร
มันมีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้ว
เจี๊ยบยังไม่ ขอโทษ
อ่าขั้นตอนนี้นะครับ
อื ม
เตรียมกระทะเหล็ก
อาฟูและดูดเลยค่ะ
เบาๆก็ได้ครับ
แตกเปล่าแตกเปล่า แตกเปล่า
เกือบครับไม่แตกครับเกือบ เออ
ประมาณนี้ถูกไหมคะ
อืม
ตัวเองอะเซียน เริ่มเก่งได้เห็นไหม
เก่งมาตั้งนานแล้วนี่
สสรุปคือต้องให้ปลายตะเกียบมันขยับนิดนึง
อ๋อค่ะ
อ่าจริงๆ
เขาสู้อยาก
โอ้ใช่จริงๆอ๋อ
อ่าขึ้นอยู่
เห็นป่ะ
ต้องให้นิดนึงโอ้ยทำไมทั้งท่านซันไม่บอกน้ำใจตั้งแต่แรกคะ
ซังกุงไม่อยากจะเผยเคล็ดลับ จริงๆแล้วมันเป็นตกทอดมาหลายรุ่นหลายราชวงศ์แล้ว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยังทันนะคะ
อ่าอ่า
ใช่
สำหรับท่านที่ได้รับแก้วไปนะครับ
มา มาโด่งดังที่วงคำเหลานี่แหละ
ไม่ใช่ คุณพลอยเชิญครับคุณพลอยครับ
วงคำเหลานี่มาจากเกาหลีนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเชิญ
เชิญค่ะ
ฮอนแบร์ฮอนแบร์
ค่ะ
ฮอนแบร์
ทีโอ ที ค่ะ ที โอ ที ที โอ ที เฮียคะ ที โอ ที ค่ะเฮีย
เอาหัวหนึ่งล้าน
เอาเจี๊ยบเฮียบอกว่าหนึ่งล้าน
พี่กิตบอกสามล้านค่ะ มีมีร้านแอร์ ร้านทำผม
มีร้านนวดร้านหนึ่ง ที่เราคุยกันมามีร้านสปาแล้วร้านหนึ่งใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ร้านทำผมอีกร้านหนึ่ง
ร้านทองร้านทองเออสามล้าน
ร้านทองร้านทอง ลาบอุบล
ลาบอนุบาล
ลาบอนุบาล